ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะครับเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะครับพี่น้อง เฮาสิพามาปลูกไอ้สะระแหน่นะครับเนาะ ที่เฮาชำใส่ถุงไว้ก็สิมาใส่กระถางจั่งซี้ครับ ดินก็บ่ได้ผสมยากเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมขูดหน้าดินจากหน้าคอกวัวเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกที่แห้งแล้ว ก็ขูดขูดขูดมาเลยนะครับ มาใส่ครับ นี่ ถุงสะระแหน่เฮาครับ กำลังแตก อันนี้ที่ดินรองพื้นก็คือ เป็นขี้เถ้าไฟครับ นี่ ขี้เถ้าไฟครับ เป็นที่จูดเผาขยะเนาะครับเนาะ เอามาใส่เพื่อว่าบ่ให้พวกหนอนพวกหยังที่อยู่ในดินน่ะ มาอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าขี้เถ้าไฟเขาจะมีกลิ่น จะเหม็นเนาะครับเนาะ เฮาก็จะนำนี่ครับ ดินของเฮาใส่ลงเลยเนาะครับเนาะ นี่ ใส่ไว้ครับนี่ ใส่ลงไปเลย กะประมาณหนึ่งครับ ประมาณครึ่งกระถางเนาะครับเนาะ เพื่อที่สิให้อันนั้นเฮาได้เนาะครับ เพื่อที่สิปลูกสะระแหน่แล้วเฮาก็ยูเรียนิดหน่อยครับ ไอ้ที่ผมบอกต้นคลิปไป คลิปที่ก่อนๆ มาเนาะครับ ว่าสวนบ่ได้ใส่ยูเรีย เรื่องใส่น่ะ ใส่อยู่เนาะครับเนาะ แต่พวกผักที่เก็บใบเก็บดอกเก็บหยังกิน ผมสิบ่ใส่ครับ ผมจะใส่เฉพาะพวกผัก พวกเป็นผลนะครับเนาะ พวกพริก พวกมะเขือจั่งซี้ครับ แต่สะระแหน่ตัวนี้ก็บ่ทันได้เก็บกินเนาะครับ จะใช้เร่งให้เขาเจริญเติบโตก่อนนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็บ่ได้ใส่ครับ ใส่รอบเดียวแค่นี้ นอกนั้นก็จะบำรุงด้วย EM กับพวกน้ำหมักชีวภาพเฮาเนาะครับเนาะ ครับ นี่เฮาก็เอาออกจากถุงดำแล้วเนาะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งครับนี่ เขากำลังแตกยอดน้อยๆ ขึ้นใหม่ครับนี่ เขากำลังขยายครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่ไอ้ดินเฮาลงไปเลยครับเนาะ ดินหมักเฮา ควานควานควานขึ้นนะครับ เอาใส่ให้อ้อมต้นเลยครับ พวกเศษฟางก็บ่ต้องเก็บออกเด้อพี่น้อง จงไว้ให้เขาเป็นปุ๋ยนะครับ เขาจะย่อยสลายไปตามกาลเวลาของเขาแล้วครับ แล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับผักเฮา เฮาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายรอบแล้วครับเนาะ นี่ครับ ใส่ให้รอบต้นเลยนะครับเนาะ สะระแหน่เฮาก็งามงามพี่น้อง ช่วงที่ผมชำไว้ก็ ใส่ ไอ้ น้ำหมัก สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรดให้เขา ติดรากไว แล้วก็ ทำให้เขา งามเนาะครับเนาะ พอลงปลูกเขาคือ รดน้ำให้เพียงพอแค่นั้นเองครับ รดน้ำเขาเพื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งรากเขาจะติด ดินที่เราปลูกเนาะพี่น้อง นี่ครับ แค่นี้ ง่ายๆ พี่น้อง ถ้าเดี๋ยวจะพามา ทำอีกตอนที่ ปักชำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะสอนในการปักชำนี่อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กระถางหนึ่ง นี่ ถ้าดินมันยุบตอนเรารดน้ำเราก็ค่อยเติมดินได้เนาะครับ นี่ แล้วอีก นี่ครับ สี่ต้น ผมเฮ็ดให้เบิ่งแค่ อันนี้แล้วนะครับเนาะ พี่น้องน่าจะเข้าใจแล้วเนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าเรามาพบมาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ